แม่ แม่
สวัสดีครับคันแรงครับจองครับ
แดนข้าว
<laughs> ไม่ใช่เหรอ <laughs> เออสวัสดีครับ
ไม่ใช่
ตอนนี้อยู่กับ ที โอ เอ็น story นะครับ
สวัสดีครับ
เออดูคลิปพี่จองคันแรงยังติดนะ โอเคครับตอนนี้เรากำลังอยู่ไหน
ไปไหน
ไปไหนอ่ะ เอ้า
ไปไหน
ไปไหนอะเจ้า เจ้าของวันเกิดอะเราจะไปไหนกันครับ
จะไปวัดหลวงตาบัว
เกิดเมื่อวาน
อ่าไปว่าเรา
ไปทำบุญเลี้ยงอาหารสัตว์
อาหารสัตว์นะครับ มันมี เสือใช่ไหม
ไม่มีแล้ว
มีวัว มีหมูป่า มีกระทิงมี
มีควาย
วาย
เออ ฮะ
มีควาย
มีควาย นี่ใช่ไหมควายอันนี้ก็เห็นไหมวะ อ๋อ
แล้วก็มีนี่ด้วย
เออ
หมู
วันนี้พาเด็กๆไป ทำบุญวันเกิดได้นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อผักก่อน ไปซื้อของกินให้
น้องวัว
พวกสัตว์น้องวัว โอเค go go ไอ้ยี่เลียนแบบคันแลนเลย
ตัวอะไรพวกนี้มากั้นเป็นห้องเป็นสัดส่วนห้องของเขาอะครับว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่บอกเอาไปใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นของ ทำไมต้องกลัวเขากลับมาครับ กลับมาจากที่ส่วนที่เราเคยได้ยินเราคุ้นเคยมาก่อนนะครับ
มายังไง
จะไปด้วยเหรอ จะไปการด้วยเหรอ
เออ
ตั๊กแตนยงโย
ตั๊กแตนโยงโยง
โบทับ
เอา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 ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร
มา
ปล่อยไว้เนี่ยแหละเดี๋ยวก็บินไปเดี๋ยวเรา แวะปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันแล้วก็หาอะไร กินกันก่อนไป
ช้างชนเมื่อกี้
ตั้งซื้อกาแฟหน่อยครับ
หกสิบใช่ไหมคะ
ครับผม
ไม่หว่า
สิจะกินของคันแลนละสิรู้นะว่าจะกินเออกาแฟดำไม่หวานน่ะ เย็นๆนะสิ
ไม่ ไม่บอก
อเมริกาโน่เย็นไม่หวาน
เรารู้
<laughs> เบื่อพวกรู้ทันว่ะ ครับ กาแฟดำ ไม่ใส่น้ำตาล ขมพี่ปาย กินได้ไงวะ อืม ตอนนี้เราอยู่ถึงที่ตลาดไทยนะครับ
ถึงแล้วครับ
มาตอนนี้เราอยู่โซนผลไม้ ไม่มีผักเลย เราวงวนดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ไงเห็นป้ายไหม ตลาดผักตลาดผัก
อ่าร้านแตงโมตลาดพืชเออใช่
เนี่ยตลาดผักร้านผัก
เธอก็ตรงไป
ต้องไป
เสียตังค์
เสียตังค์อ่ะ
ไม่รู้
ทางเข้า
ไม่เสีย มีไว้เฉยๆ
โอ้โห
โอ้ my god
อันนี้ข้าวสารนะ ไม่ได้มานานจำไม่ได้
เนาะ มาล่าสุดก็คลิปทุเรียนนู่นน่ะ
กี่ปีแล้วก็ไม่รู้ ตอนนี้เราก็มาเดินหาผักกันนะฮะไปเดินหาผัก
ตอนนี้อยู่ที่ร้านผัก
นี่คือเจ้าของวันเกิดคนที่จะเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงอะไรวะเขาเรียกว่าตัวอะไรวะ เฮ้ยเอ้ยยี่สิบเองเฮ้ย เอาไหม
มันอยู่ตรงทางออกไงเดี๋ยวเราก็มา
เออเออโอเคโอเคแล้วแต่นะเราจะบอกถามถามก่อนนะกลับมาจะเจอร้านไหมเมื่อกี้มึงยังหลงกันเลย กลับมาจะเจอร้านไหม
หลงกันบอกว่าอยู่ร้านผัก
อ่า ตามหาว่าถามว่าอยู่ที่ไหนนะอยู่ร้านผักแล้วดูดิ
ร้านผัก
มึงดูดิกี่ร้าน
ร้านที่เก้าสิบแปด
โอเค ซื้อแล้วครับยี่สิบบาทครับผมห่อละยี่สิบถูกมากเลย เดี๋ยวเราซื้อไปเลี้ยงสัตว์สัตว์กับสัตว์พวกนั้นนะครับให้พี่เข้าพานไปเลยก็ได้นะ นะฮะนี่ นี่คือเซตแรก คือที่นี่มีต้องมีบริการนี้เลยนะครับแบบเข็นผักแบบเติมตามอะไรเงี้ยถ้าเราแบบถือไม่ไหวแบกไม่ไหวกันอย่างเงี้ยครับ เออที่นี่เขาเจ๋ง อารมณ์เหมือนประมาณว่าเหมือนเหมือนวินอ่ะเหมือนวินมอไซค์อะ เฮ้ยรถ อ่ามีแก๊ปด้วยมีไลน์แมนด้วย
หันอย่าบัง
ที่ที่เขาขายแตงโมกับ
แตงโมเหรอครับ
เออ ใช่แตงโมกับข้าวโพด
นี่ต้องไปข้างหลังนะเนี่ย ใช่ครับดิ่งแล้ว พอเจอไฟแดงนี่ว่าไม่ข้ามแล้วก็ตรงมาอีกจะเจอวงมันจะเป็นวงเวียนที่วนไป มองเห็นเลย
ทางนี้
ใช่ครับวิ่งไปมันเป็นวงเวียนใช่ไหมนี่อันนี้ไฟแดงตรงนี้ใช่ไหม
อ่าครับ อ่าคือวงเวียนแล้ว
เออวงเวียนแล้วก็ไฟแดง
เอาเลยเลยวงเวียนไปอีก
ตรงตรงอย่างเดียวเลยเออเลยตรงไปอีก
อ่า
มันจะเป็นวงเวียนที่วนวนทางขวามา มองเห็นเลยเจอวงเวียนแล้วจะมองเห็นเลย พอย้ายไปอยู่ตรงนู้นไงว่าตรงนี้เขาทุบซ่อมใหม่ ย้ายไปอยู่ตรง แต่ก่อนอยู่ใกล้ๆตรงนี้เขาย้ายไป
รู้สึกแค่นี้ก็เยอะแล้วแหละ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปวัดนั่นเลยนะฮะโอ้ผักที่ซื้อมานี้
เราซื้อแตงกวากับผักบุ้ง
ถูกถูกมาก ถูกมาก
แต่ว่าแตงโมก็ได้ถูกแต่ว่ามันมีถูกกว่านี้แต่ว่าเราไม่รู้จุด
คือ คือหมดซื้อหมดเต็มหลังรถเลยอะคือ
หมดไปพัน
หมดไปพันเดียวเองอะแตงกวาถุงใหญ่อะถุงยี่สิบบาท โอ้ไม่แปลกใจทำไมขายผักอะเขารวยกันเลยรวยเอารวยเอาเลยแบบอืม คือของตลาดไทยถูกมากครับ ไป
ไปเดี๋ยวเราไปอุดหนุนข้างหน้าอีกนิดนึง
เออเราไปอุดหนุนข้างหน้าหน้าทางเข้าอีกนิดนึง ไปครับ ไป เลี้ยงสัตว์กันครับไปเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงควาย
ควาย
ไป
โกโก้
ไปดิ <laughs>
แต่ยังไม่ถึงค่ะ
นี่ครับเราก็มาถึงที่ วัดหลวงตาบัวแล้วนะฮะนี่ครับผมก็มีของขายข้างหน้าด้วย ซื้อเพิ่มข้าวโพด
เอาข้าวโพดถุงนึงค่ะ ซื้ออุดหนุนเขา
โอเค
เห็นไหมที่แม่ถามเปล่านี้มีแค่สามคันเอง
อ่าถ้าใครได้มานะ
ลองอุดหนุนข้างหน้าด้วย
ช่วยอุดหนุน ช่วยอุดหนุนเขาหน่อยนะ
ใช่
แวะทุกร้านแล้ว
นี่ก็นี่ก็แวะทุกร้านเลย
เออนี่เก็บเก็บทุกร้านเลย
เก็บมาแล้วนะไปซื้อของตัวเองมาแล้วก็เก็บตรงนี้อีกทุกร้านเลย
เออ โดนโดนตบทุกร้านเลย <laughs> เออนี่ร้านสุดท้ายนี่แม่ลูกอ่อนด้วยลูกเล็กๆเล็กๆเลยนะยังแกว่งลูกเลย
ใช่
ก็
ลูกสอง
อุดหนุนเขาหน่อยนะครับมาก็ช่วยชาวบ้านเขาด้วย เนี่ยแล้วก็เข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้ว
นี่มีพี่เสือ นี่เขาบอกเมื่อก่อนตรงนี้ไม่ได้เลยนะ
ทำไมอ่ะมีเสือ
เขาเลี้ยงเสืออยู่ตรงนี้
ใช่เหรอ
ใช่แล้วมีอะไรกั้นอะเขตตรงนี้
เออครับอ๋อนี่ไงทางนี่ไงทางเข้าป่ะ
ยังยังมีคนเปิดประตูให้อีกป้าบอก
เขาบอกว่าขับไปให้สุดๆเลยตรงเศษๆอะ
อ๋อ
ตรงนี้มันเป็นโรงเลี้ยงหมาเขาใช่หมาก่อนไหมล่ะ
ผักผลไม้เลี้ยงสัตว์ ยินดีต้อนรับเขาบอกตรงไปเลยเลยอ๋อนี่มูลนิธิ
ใช่ อันนี้ที่เลี้ยงหมาเขา
อ๋อน่าซื้ออาหารหมามาด้วยเนี่ยเป็นมูลนิธิ
เออ
เลี้ยงหมา
เดี๋ยวรอบหน้าเราซื้ออาหารหมา
เออ
เหมากระสอบมาไว้
ถ้าหมา
วันเกิดไอ้พันธุ์มา
ให้เขา
ถ้าหมากินผักนี่เอาให้แล้วเนี่ย
ว้าวุ่นเลยหมาบอกกูว้าว
หันหันไปดูหลังรถดิ
มีแต่อะไรก็ไม่รู้ผลไม้มีแต่ผลไม้นี่เต็มเลยไหม
มันไม่เห็นผู้หญิงจะได้ปะ
เอาแครอทให้มัน
เราดูเต็มมาเต็มเลยหลังเต็มหมดเลยนะ
ตอนนี้เป็นเวลา
ตอนนี้เป็นเวลา
บ่ายสองพอดี
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองพอดีนะครับ
ถึงจุดหมายแล้ว
เราถึงจุดหมายแล้วไปกันต่อ
แล้วเราจะไม่ย้ายไปนั่งข้างหลังกันหรอ
ไปลูกไปเดี๋ยวก่อน
เขาบอกว่าไปย้ายไปนั่งหลังตอนช่วงไอ้นี่ก็ได้ไอ้ เขาบอกหน้าวัดนะ
ใครกลัวจะโยนให้วัวกิน
เป็นไง เป็นไงคะ
สนุก
ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เขาบอกว่าขับมาเรื่อยๆลูก
มีตลอดครับ อ่ะขายดีที่สุดของวันนี้
น้องมาแล้วน้องมาแล้ว พี่พันธุ์ยืนทางนี้ลูกวัวกำลังมาว้าย อยู่นู่น้
โอ พริกเต็มตัว
วู้ รู้แล้ว
หิว อร่อย ชัวร์ รู้ ว่าอร่อย โอ้ วิ่งมาเร็ว
พี่พันธุ์โยน โอ้ยน้องน้องตัวเล็ก
โอ้โหเต็มเลย ดูตัวนั้นเห็นแม่มันวิ่งตามเรามา
นี่นี่แม่ควายควายอยู่ตรงนี้
โอ้ยลูก เอาอย่าแย่งกัน
โอ้ย
โหแตงโมมันต้องใช้
เหมือนเล่นเกมซอมบี้อ่ะนู่นนู่นนู่นตัวเล็ก
โอ้เขาลุมกันอยู่ตรงนี้
ๆจอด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 อุ้ย
พ่อเราเข้ามาถูกทางหรือเปล่า
ไม่รู้ดิ
โอ้
แล้วไม่เหลือเราก็วนไปทางโน้นอีกไง แตงโมจิ๋ว
พ่อบอก พ่อบอกว่ารีบๆให้กูอ่ะรีบ
ไม่ไม่ผมกลัวหรอกว่ามันจะศักดิ์สิทธิ์
พ่อแตงโมลูกนู้นไม่แตก
พ่อพ่อไปโยนมันหน่อย เฮ้ย
ดูดูดู
เยอะมากมันกำลังมาแล้วมันกำลังมาแล้ว
แตงโมต้องเหนื่อยมาก
แบ่งกันกิน
โอ้ลูกกูโทษ
เฮ้ยแรงดันอากาศเหรอโทษที
อุ้ย
นู่น
เห็นไหมครับ
พ่อวัวมาแล้ว
ใจฟูมาก
พ่อวัวมาแล้ว ฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้
ไม่ ไม่ได้ให้ไม่ได้แบบว่านะนะมันตรงที่แบบโยนให้กันใช่ไหม
ใช่
โอ้
คุณลุงก็ดีใจนะคุณลุงบอกโหเต็มรถเลยคุณลุงว่า
นู่นนู่นนกอยู่ข้างในไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหม พ่อนู่นมันอยู่ใต้ถุนบ้าน
หนูเห็นฝรั่งเขาไปทางนู้นอ่ะ
ใช่เขาไปให้ม้า
เออ
อ๋อ
ไอ้คนหนังชาติสองคนนั้นอะ
เขาเป็นต่างชาติเหรอ
ใช่
ไม่ผู้หญิงอะเป็นคนไทยลูก
ใช่แต่ผู้ชายอะเป็น โอ้ย พ่อ
ใช่ให้แตงโมอะต้องทุ่ม
อยากให้กับมือมาก
เออแต่ว่าให้ให้ตรงทางไม่ดีนะ เราออกไม่ได้
โอ้โห
ใช่เขารู้ถ้าอาหารเราหมดเขาก็ไม่มารุมแล้วไงพ่อ
โอ้ยโทษ
โอ้ย
ขอโทษ
เฮ้ย
แล้วมันจะหมดเมื่อไหร่อะเนี่ย
พ่อ
ครับ
ไม่จับด้วยอ่ะ
ถ้างวดนี้ถูกอะเดี๋ยวมาให้ใหม่
แล้วมันก็ชอบกินด้วยนะแตงโมเนี่ย
มันหวานป่ะ
ว้าย
หนูอย่ากลัวพี่เขาลูก
หนูว่าพักแตงโมก่อนไหม
เออข้างในไม่ได้กิน
ฝั่งโน้นเขาไม่กินอ่ะ
แต่ละตัวห่วยมากๆอะ
อ่ะช่วยช่วยกันเร็วลูกพี่พันธุ์
อุ้ย หนูต้องโยนไปให้ฝั่งนู้นเพราะฝั่งนู้นนั่น
พยายามโยนไปให้ไกลๆหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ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 
พ่อพ่อเยื่อขยื่นรถหน่อยพ่อมันใกล้เกินไปพ่อ พี่พันธุ์เอาเลย
โอเค
นี่ค่ะที่เราปลูกเองลูก
อ๋อ
บอกค่ะ
<laughs> โอ้แต่ข้างในไม่ค่อยมีแล้วนะ
เขาจะ
โอ้โล่งเลย
เอาไปรอคน หนูทุ่มแต่แตงโมลูกเล็ก
อะไรนะ
หนูทุ่มแต่แตงโมลูกลูกเล็ก
แล้วแตกไหม
แต่ แต่พวกกิน
มาเร็ว
คะน้าโยนคะน้าไปให้
พ่อพ่อเริ่มขยับแล้วนะระวัง
ใช่เขาชอบแตงโมมาก
ใช่ ทุ่มคอ
เสียดายเราซื้อมาแค่สามสิบลูก หนูขอทุ่มไปไปดูแล้ว
ได้ค่ะ
อืม อุ้ยเขาเขาหักด้วยอะแม่
ไหน
นู่นตัวนู้นตัวนู้นเขาหัก
อ๋อ เขาสู้กันเหรอมั้ง
อ๋อ แย่งตัวเมีย
คือแกะแบบปกติไม่ได้แล้วต้องคือแบบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฝั่งนี้ควาย
โอ้เต็มเลย
อืมกัดนางซวบ หิวไหม
อ่ะแม่ฝรั่งกลับมาแล้วเหรอ
อ๋อแสดงว่ามันเป็นทางวนหากันเลยแล้วเราให้จะหมดแล้วอะ
เออ
นี่นี่นี่เอาอันนี้ให้เขาเนี่ย เธอเขาชอบกินแตงโมกันมาก ดูดิ โอ้ ใช่หมดแล้วลูกหมดแล้วแบ่งกันกินอ่ะพี่พันธุ์โยนเลยลูก เอาเลยพี่พันธุ์เหมาเลยแม่จะได้เก็บขยะ
อืม หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว bye bye นะเว้ยนี่ตัวเล็กเพิ่งออกมาเลยมั้งเนี่ยเนี่ย ดูดิ แม่
ก็ จากเต็มหลังรถ <laughs> เหลือแค่นี้
บริจาคแบบว่าพวกเขาซื้ออาหาร โอ้ยไม่กล้าเสร็จเลย
โหกว่าไม่ทันเธอดูดิ
ไปล้างมือเลยจ้ะ
ที่เธอบอกอะทำไมไม่ให้ไม่ไวกูอะไวสุดเลย กูขับรถมันก็มาช้านะ
ใจฟูไหม
ใจฟูมาก อยากมีอีกสักสองเท่าเพราะว่าไม่พอที่ขนไปเต็มหลังรถนั้นไม่พอเลย
เออโหแต่ตัวนี้โหยมากเลยนะ
ใช่
ทั้งโหยทั้งหาความรักความเมตตา
มาให้กันเยอะๆนะ
ใช่ใครใครอยู่แถวนี้เนาะลูกเนาะใครมีกำลังทรัพย์เยอะๆ
กาญจนบุรี
เออก็
เราก็ไม่อยู่แบบนี้ขับรถบึ่งมา
ใช่ก็มาแวะมาให้น้องๆมันได้
เออ ไม่อันตรายด้วยนะเห็นบอก
ไม่อันตรายเราก็แค่โยนโยนแบบอย่าให้เขามาใกล้รถเรามากถ้ากลัวแบบว่ามันมาทำอะไรรถเราก็
เออ เออ
รีบโยนรีบโยนเขาก็กินของเขาเลยเพราะว่าเขาหิวมาก
ใช่ จริง อ่าสำหรับ
นี่ยังอยากจะซื้อกันอีกอยู่เนี่ย
<laughs> โอเคสำหรับทริป วันเกิดนี้ก็ จบแต่เพียงแค่นี้นะ
ก็หูอื้อค่ะวันนี้
อืม ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
น่ารักมาก
<laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้